สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า The Last Station นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมเอาชีวิตรอดแบบมีเนื้อเรื่องที่ผู้เล่นจะได้ออกผจญภัยในรถไฟฟ้าใต้ดินหรืออะไรแบบนี้นั่นเองทุกผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกและรูปแบบการเล่นในเกมนี้กันครับโอเคครับผมทีนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองทุกผู้ชมครับมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นในรถไฟฟ้าใต้ดินนั่นเองครับผมเราต้องหาสิ่งผิดปกตินะครับ อันนี้คือไฟเฉยใช่ไหม แล้วที่ตัวเรามีอะไรบ้างไหมนี่โอ้ my god ไม่มีอะไรเลยว่ะท่านผู้ชม เปิดได้ ไหนล่ะ Open เหม็นอ๋อต้องกดรูปมือ ไม่มีกุญแจ เดี๋ยวเราวนหา นี่ไง มีของอยู่นะครับ มีไฟฉาย คือมันมีบางอย่างเกิดขึ้นนะครับ เรากำลังน่าจะกลับบ้านมั้ง โอเค แล้วเปิดไฟฉาย เปิดยังไง อันนี้คือคำสั่ง อ๋อ เป็นแบบนี้เอง เดี๋ยวเราวนดูแถวๆนี้ก่อนเผื่อมีทรัพยากรหรือมีของนะครับ แล้วมันเอาออกมาได้ทีละอย่างด้วยจริงๆน่าจะเอาออกมาได้แบบมือขวาถือไฟฉายอีกอันนึงถืออาวุธ เผื่อมีอะไรผิดปกติเราจะได้แบบ นี่ไงท่านผู้ชมครับ มันมาแล้วเนี่ย มันก็มองเห็นยากนะ มันถือแบบคนละมือนะ โอเค ไอผมก็ตกกระจายเล็กน้อยนะ คือสตันไปวิหนึ่งนะครับ มันมีแบบ ถือสองอันได้ไหม พี่จะถือแบบนั้นไม่ได้ใช่ไหม มันค่อนข้างมองยากอยู่นะ โอเค คือเหมือนกลายเป็นซอมบี้กันหมดเลย อันนี้อยู่ตรงชานชาลารถไฟนะครับ ที่ รอรถไฟฟ้ามาอะไรประมาณนี้นะ ต้องวิ่งดูก่อน ฮะ
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด 24 ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center
เนี่ยเราจะโดนอะไรหรือเปล่าวะ มันเต็มไปด้วยซอมบี้อะครับ มันไม่ต้องมาทุกวินาทีก็ได้เนาะมันบอกไปทางนี้เหรอ มันจะเอาอาวุธกับไฟฉายออกมาพร้อมกันยังไงวะ งั้นเราจะเฟลอีกนะครับ ถ้ามันเอาออกมาพร้อมกันไม่ได้นะ ก็เกมนี้จริงๆมันเป็นแบบ survival ผสมกับ horror หน่อยๆนะครับผมแต่ว่า เราก็ มี ไหนวะอยู่ไหนวะ มันมองไม่เห็นเนี่ย เขาออกแบบเกมมาได้แบบผมว่ามัน <laughs> ไม่โอเคเท่าไหร่นะในความเห็นส่วนตัวนะครับ อันนี้ก็มาพรีวิวแล้วกันนะครับคือช่วงนี้เกมดีๆมันก็ไม่ได้ออกมาเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับมันก็ออกมาเรื่อยๆเป็นช่วงๆอยู่นะครับนะก็พยายามเอามาแนะนำ อันนี้จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราออกมาเมื่อกี้นะครับ แต่แนะนำนะถ้าออกมาตรงนี้ อย่าลงไปตรงไอ้ตรงรางรถไฟข้างล่างมันลงแล้วมันขึ้นไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราวิ่งกลับไปสำรวจอีกทางหนึ่งเนาะทางที่เราขึ้นมา ว่ามันจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าเนี่ยครับเราสำรวจไปแล้วทางหนึ่งเนาะ เราย้อนกลับไปดูด้านบนหน่อย เผื่อมีอะไรคือตัวเกมอ่ะมันจะวนเวียนอยู่ในสถานีรถไฟฟ้านะครับผมในขบวนรถไฟ อะไรแบบนี้แหละนะครับ ให้เราได้สำรวจกันเนาะแต่ก็ระวังไอตัวซอมบี้ด้วยแล้วกันนะครับมันจะแอบอยู่ตามมุมอะไรแบบนี้ อันนี้น่าจะเป็นจุดที่ เราเข้ามาไหม ไม่ใช่ว่าย้อนกลับไม่ได้อีกแล้วนะ เนี่ยอีกสถานีหนึ่งนะครับ เปิดไม่ได้อีก โอ้ my god คือจริงๆให้เราย้อนไปตรงนู้นเหรอ มันไม่มีทางออกอะท่านผู้ชม มันมีทางออกเดียวตรงนู้นนะปึ๊ดเต๋อเลยเนาะ อันนี้ก็ออกไม่ได้ละ จริงๆมันมีทางออกมาก็คืออันนี้ใช่ไหมที่เราเข้ามา นี่ไง อันที่เราเข้ามา โอเค เป็นโปสการ์ด เปิดตรงนี้ไม่ได้เนาะ จริงสถานีมันเต็มไปด้วยไอ้เหล่าซอมบี้นะครับตัวนี้อย่าลงไปนะ ถ้าลงไปแล้วมันขึ้นไม่ได้นะครับต้องทำการออกแล้วก็เข้าใหม่ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปด้านบนดิ มีอะไรหรือเปล่าอันนี้จะเป็นจุดแรกที่เราลงมานะครับ แล้วก็ไอตัวสถานีตัวนี้มันมีเวลาที่มันวิ่งอยู่ด้วยเนาะ อันนี้คือจุดเดิม จุดแรกนะครับ เหมือนเราอะต้องไปหากุญแจแต่กุญแจมันอยู่ไหนไม่รู้ ในนี้มีหรือเปล่าไอ้กุญแจครับมาเปิดห้องนี้ผมว่านะ เนี่ยไม่มีกุญแจเปิดไม่ได้ ที่พื้นที่ เฮ้ยไม่มีเหรอ ไม่มีอะไรเลยแถวนี้นะครับ มันไม่ใช่ความยากของเกมนะผมว่า มันมืด <laughs> มันมืดแล้วมันมองอะไรไม่เห็นมันทำอะไรไม่ได้นะ ค่อนข้างเฟลประมาณนึงอยู่นะครับ เนี่ย มันมืดแล้วมันทำอะไรไม่ได้ นะอันนี้ก็วิ่งได้อย่างเดียวนะครับ เหมือนจะต้องเข้าตู้เดิมมั้งแล้วก็ไปออกอีกฝั่งนึงไหนวะทางเข้า มันจะมีทางเข้าในสถานีอยู่นะครับนี่สีเขียวแล้วก็ต้องไปออกอีกฝั่งนึง อ่ะแล้วเราก็วิ่งมาตรงนี้ยาวๆเหมือนเดิมเนาะไปสุดป้ายแล้วก็เดี๋ยวต้องออกแล้วก็น่าจะต้องไปสำรวจตรงนู้นนะครับ แต่ไฟแฟลชใช้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ไฟฉายแหละไม่ใช่ไฟแฟลช ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไม เขาเรียกอะไรนะ ทำไมมันไม่ให้ถือสองมือ อันนึงถือไฟแฟลชไฟฉายแหละแล้วอีกอันนึงก็ถือ ไอ้ตัวนี้เอานะครับ อันนี้ขึ้นมาตรงนี้เหมือนกันนะครับแต่ตรงนี้ค่อนข้างมืด นี่ขนาดไฟฉายแล้วนะ เนี่ยอันนี้เปิดไฟฉายแล้วนะครับมันจะมืดเกินไปมืดเกินไฟฉายหรือว่าไฟฉายเราแบตจะหมดวะ แบตเตอรี่ เนี่ย ซอมบี้มานะครับ มาจากไหนก็ไม่รู้นะ เราก็ไม่เห็นเหมือนกัน เฮ้ย ทำไมมันมืดอย่างนี้ล่ะ อันนี้คือเปิดแล้วใช่ไหม มีทางให้เข้าได้อีกไหมเอ่ย มีทางเดียวเนาะตรงนู้น มันต้องหาปริศนาแล้วก็ แก้ปัญหาให้ได้นะ เราวิ่งย้อนไปย้อนมาแล้ว เอาเป็นว่า ใครสนใจก็ลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ